นะ ไอ้โรคนี้นะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันเนี่ยนะครับ มันอันตรายตรงไหนนะครับอันตรายตรงที่ว่าเมื่อไหร่มีหลอดเลือดอุดตันปุ๊บ จับเวลาเลยนะครับนับปุ๊บเป็นวินาทีนะฮะถ้าอุดตันไปถึง10วินาที นะครับถ้าเริ่มอุดตันไปถึง10วินาทีแล้วเริ่มจะมี หัวใจบีบตัวผิดปกติแล้ว นะครับพอถึง10วินาที พอถึง20วินาทีจะเริ่มเห็นกราฟหัวใจผิดปกติแล้ว ถ้าอุดตันแล้วยังไม่ขยายออกไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณครึ่งนาที30วินาทีก็ถึงจะเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอก นะครับ ที่แย่กว่านั้นคือถ้าอุดตันถึง3ชั่วโมงแล้ว แล้วไม่สามารถจะเอาก้อนเลือดที่อุดตันนั้นออกไปได้กล้ามเนื้อหัวใจส่วนนั้นจะเริ่มตายไปแล้ว นะครับแต่ไม่ใช่เริ่มตายที่3ชั่วโมงนะครับเริ่มตายที่ตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่เริ่มอุดตันปุ๊บก็จะมีเริ่มมีกล้ามเนื้อตายไปมากขึ้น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 เรื่อยๆเมื่อไหร่ที่มากจนสำคัญคือประมาณ 3-6 ชั่วโมง ถ้าอุดตันสนิทแล้วไม่มีอะไรมาช่วยเลยภายใน6ชั่วโมงถ้าไม่ได้รับการแก้ไขกล้ามเนื้อตรงนั้นตายหมด นะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องรีบพาคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจอุดตันเฉียบพลันนะครับมีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันต้องมาถึงมือแพทย์ภายในยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ อาการแสดงอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยว ให้ดูว่าแล้วทั่วโลกเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับเมื่อกี้ต่อนิดนึงว่าพออุดตันแล้วนะครับถ้าเกิน6ชั่วโมงไปแล้วไม่มีอะไรมาช่วยเลยกล้ามเนื้อตายหมดแล้วเสียหมดแล้วมาถึงตอนนั้นเราได้แต่รักษาประคับประคองไม่สามารถจะรักษาไอ้กล้ามเนื้อตรงนั้นไว้ได้แล้วแต่ในคนบางคนนะครับอาจจะใช้เวลานานกว่า6ชั่วโมงได้เช่นคนที่เป็นนักกีฬาออกกำลังสม่ำเสมอ